ที่จังหวัดชลบุรีอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาไปจับ ลุงวี หรือว่าลุงหลังค่อมที่เป็นขอทานอยู่ที่ตลาดนะครับลุงวีเป็นชาวกัมพูชานะฮะ ที่มีคนเอาคลิปไปโพสต์ลงใน TikTok บอกว่าเนี่ยน่าสงสารเดินหลังค่อมเรียกว่าค่อมแบบงอตัวได้เก้าสิบองศาเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาโดนแฉที่หลังว่าเป็นขบวนการ เขาเรียกว่าแก๊งขอทานข้ามชาติโดนผลักดันกลับกัมพูชามาแล้วสี่รอบ แต่ว่าก็ยังกลับมาทำอาชีพนี้ที่เมืองไทยนะครับ ทั้งครอบครัวเนี่ยก็มีอาชีพนี้อาชีพขอทานรายได้ทั้งครอบครัวตกเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี่นะ อันนี้ลุงวีนะครับขอทานที่ไปขอทานอยู่ที่ตลาดสดพันทองอำเภอพันทองจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะ ล่าสุดของข่าวนี้ก็คือวันนี้ที่สภ.เมืองชลบุรีครับเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีได้นำตัวลุงวีออกจากที่คุมขังสภ.เมืองชลบุรีเพื่อทำการลงบันทึกการจับกุมในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตทำผิดตามพรบขอทานก่อนที่ทางตำรวจจะนำตัวไปส่งพร้อมด้วยภรรยาที่มีใบอนุญาตแต่หมดอายุและลูกอีกสองคน ของนายวีกรมนะครับให้กับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองศรีราชาผลักดันออกนอกประเทศ จากการสอบถามนายวีกรมเนี่ยบอกว่าตัวเองได้มาอยู่ประเทศไทยได้สามสิบปีกระทั่งมามีภรรยาชาวกัมพูชาที่ประเทศไทย
ห้าสิบเจ็ดครับ
แล้วก็มีครอบครัวที่นี่ ส่วนหลังของตัวเองที่เห็นว่าคดงอแล้วก็โก่งค่อนข้างมากนั้นเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเอ่อเป็นโรคกระดูกคดงอตั้งแต่อายุ
ไม่มีครับ ไม่ไม่เชื่อหรอกผมมี
ยี่สิบสอง ปี เนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นบาส ตัวเองก็ได้ประกอบอาชีพขอทานมาได้ ยี่สิบ ปีแล้วเลือกที่จะมาอยู่เมืองไทยเพราะคนไทยใจดีและเป็นเมืองที่เฟื่องฟูนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
หนูเอาของไปวาง
คนคนไทยใจดีประเทศไทยรุ่งเรืองอ่ะอืมอยู่เขมรผมทำงานอะไรก็ไม่ได้หาอะไรก็ไม่ได้กินนะ อืมมานี่ก็มาเลี้ยงลูกก็เลี้ยง
ถ้ามาก็ต้องทำยังไงก่อนคะที่หนูบอกว่าต้องทำยังไงก่อน ฮะ ไปทำเอกสารให้ถูกต้องนะถ้ากลับมา
ครับครับ
แล้วห้ามอะไรนะ
ทำคอ
ห้ามขออะไร ห้ามขออะไรคะ
ขอทาน ขอขอตังค์ไม่
เออห้ามเลยให้เมียตัวเองเป็นคนหารายได้เนาะไป
ครับ ห้าสิบเจ็ดครับ
ล่าสุดทางนายวีกรมเนี่ยหรือว่าลุงวีหลังค่อมบอกว่าถ้าเกิดตัวเองถูกส่งกลับประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ก็คงจะไม่มาอีกแล้วนะครับ แต่หากว่าจะมาก็จะต้องมีการทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองจะไม่ไปขอทานอีกนะครับนี่นะครับ ก็ โดนผลักดันออกนอกประเทศอีกรอบหนึ่งนะ